อันนี้เอาไว้สุมไฟไล่ยุงเหรอ
ใช่ค่ะ สุมไฟไล่ยุง อันนี้ถ้ามันมีขี้ก็ก็ ตักขี้ออก
ขี้ก็ขายได้เนาะ
ขายได้ค่ะเราทำเป็นกระสอบค่ะ สอบละสามสิบบาท ไม่พอกันเลยล่ะค่ะ ไปต่อไปต่อไป
ชีวิตจริงเลยไหมครับเนี่ย
ชีวิตจริงค่ะ เนี่ยต้องต้องต้องทำทุกเช้า
ไม่ได้เป็นนางเอกละครเนาะ
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
อันนี้คือชีวิตจริงๆเลยนะ
ชีวิตจริงๆ
ทำตลอดเลยเนาะ
ทำตลอดทุกเช้าค่ะ
โอ้ ตอนเป็นสาวๆนี่ก็คงไม่คิดว่าจะมาเก็บขี้เนาะ <laughs>
เอาปล่อยไหมจ๊ะปล่อยไปเลยไหม
ไหนลองปล่อยตัวไหนก่อนดี
ต้อง เราต้องกั้นก่อน
โอ้นี่เดี๋ยวเขาจะปล่อยวัวนะครับเดี๋ยวเราดู ตอนมันออกนี่มันจะดีใจมากเลยนะ เราก็จะปล่อยวัวเนี่ยเรารอดูนิดนึง ต่อไปก็คงต้องทำ ร้าน เก็บฟางใช่ไหมเนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีร้านเก็บฟางเนาะ ดูเขาปล่อยวัวออกมาเดินเล่นนะ
สั่งลุยแล้วค่ะสั่งลุย
ออกมาแล้วครับ
ดีใจสุดๆค่ะได้ออกมาดีใจสุดๆไปดีนะไปฟ้าไป ไปออกไปไปเลยไป
มีไส้งอนนะครับไส้งอน เนื้อมันอร่อยนะครับแต่มันไม่มีขนคอ ไส้งอนไม่มีขนอก นี่ก็เป็นการเอาวัวเข้าคอกใหม่นะฮะ เพิ่งจะสร้างเสร็จไปนะครับ วัวก็จะตื่นๆนิดนึงครับ นี่สีแดง สดเลยตอนนี้ เขาบอกว่าวัวที่ มี ท้องเนี่ยเราอยากจะรู้ว่าเพศมันเป็นเพศ ตัวผู้หรือตัวเมียนี่เราดูนมมันยังไงนะครับ
นมมันจะ
ถ้าถ้าตัวผู้นมมันจะชี้ออกไปข้างๆค่ะ
พูดถึงหัวนมใช่ไหมหมายถึงหัวนม
ใช่ค่ะพูดถึงหัวนมเวลานมมัน
ตัวนี้ลองดูอยู่นะคะว่า
มันเป่ง
เรามองดูว่ายังไงก็ต้องเป็นตัวเมียแน่นอน
หมายถึงลูกใน
นี่
ในท้อง
ท้องเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่
เนี่ยเหมือนตัวนี้
เพราะอะไรครับ
นมเพิ่นตึงตึงอ่าแล้วแล้วหัวนม
นมตึง
นมก็จะชี้
เขาจะหย่อนหุบเข้าไปข้างในตัวเมียร้อย
คือถ้าหัวนมชี้เข้าหากัน
ถ้าชี้โดเออชี้เข้าหากันอย่างเงี้ยเข้าหากันอย่างเงี้ย
อ่าฮะมันจะเป็นตัวเมีย
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าชี้เดออกไปข้างๆ
ชี้เด็กออกไปข้างๆนี่เป็นตัวผู้เลย
โอ้โห
ดูสิคะลูกเขาดิ้นเนี่ย
อ่านี่ลูกดิ้นนี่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 
โอ
ลูก้ดิ้น
ดิ้นกัน
นี่
ค่ะ
ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะจ้
นะ
โอ้โห
า
ดิ้นดุกดิกดุกดิกดุกดิกอยู่ข้างในอ่ะ
โอ้สีสวยมากเลยนะครับเนี่ยตัวนี้
ตัวใหญ่มาก
สวยทุกตัวเลยวัวฟาร์มนี้นะครับสีเข้ม
ตัว กำลังคลอดแล้วค่ะเนี่ยเริ่มแล้ว
นี่ข้อเดือนอะไรนะครับ
เดือนธันวาเนี่ยค่ะ
อ๋อเดือนหน้านี้เอง
เชื่องมากกินเก่งมาก
โอ้
น่ารักมากเลย
ลูกดิ้นนะ
หน้าเขาจะโหนกนะคะตัวนี้ แข้งขาใหญ่ กระดูกใหญ่
อืม
ก็เลยจัด อ่าจัดใบเล่ใบเล่ให้
พ่อเขานะ
ใช่ค่ะ
อืม
ท้อง
พ่อใบเล่เนาะตัวนี้เนาะ ตอนนี้ก็คือการที่เราจะเป็น breeder นี่ก็คือเราต้องดูลักษณะอันไหนที่มันด้อยของตัวแม่ใช่ไหมครับ
หางยาวหางก็ยาวสวยมาก
ถ้าลักษณะด้อยตัวแม่ก็คือเราต้องหาตัวตัวพ่อพันธุ์นะครับ
ใช่ค่ะ
ที่มันมีลักษณะเด่นในด้านนั้นเช่น ขาเล็กเราก็ต้องหาขาใหญ่มาใส่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม ตัวนี้ทำไมท้องป่องๆอย่างเงี้ยครับ ตัวก็เล็กเนาะ
อันนี้เขาหย่านมเร็วเกินไปค่ะ
อ๋อ
ช่วงนี้เขาหย่านมเร็วเกินไปเลยทำให้
ตัวเล็กไปเลย
อ่า ตัวเขาล้างไปหน่อย
อืม
พุงออก
มีผลนะครับ
อันนี้กำลังถ่ายขนค่ะขนก็เลยดูยาวๆหน่อย เริ่มถ่ายขนแล้ว
อืม อืม ขนยาวเนาะ
ค่ะ
กินน้ำ
น้ำเราจะไม่ขาด
เอ้ากระโดด กระโดดทำไม
เนี่ย ฟ้านี่สวยมากเลยค่ะเนี่ยตัวนี้
ฟ้านี่เนาะตัวไหนนะฟ้า
แดง
อ๋อสีแดงสวยมาก
สวยค่ะ นี่สวยมาก
ตัวนี้นำเข้ามาจากไหนครับเนี่ย
อันนี้มาจากอ่า อำนาจ
อ๋อ
มาจากอำนาจ
อำนาจเจริญเนาะ
เอามาเป็นแม่พันธุ์นะคะ
ขาใหญ่ดีนะครับตัวเนี้ย
ขาใหญ่
ครับ
หางยาว หลังตรงนะคะ
อืม อืม
ดอกยังไม่สูงยังไม่ตั้งเท่าไหร่แต่สู้น้องเชอรี่ไม่ได้
วัวที่ดีนี่อวัยวะเพศนี่ต้องดำใช่ไหมครับดำปีเลยเนาะ
ดำค่ะ
ช่องคลอดนี่ต้องดำปีนะครับ
หัวสวยด้วยนะ หัวสวยมากตัวนี้
อ่า
หัวเขาจะสวย
แล้วเขาบอกว่ายังไงนะต้องมีขวัญตรงไหนนะครับถึงจะดี
มันตรงกลางอ่ะ
ขวัญตรงกลางเนาะ
กลางฝักก็จะสวยด้วย
ขวัญ
หลังกลางฝัก
อ๋อนี่นะครับขวัญตรงกลาง
สวย
ตัววนๆเนี่ยนะที่ขน
ใช่
วนๆนี่นะครับ สวยทุกตัวครับวัวฟาร์มนี้ ซี อาร์ ชูเจริญฟาร์มนะครับ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ นี่ครับเชอรี่